بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่8วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่อง จากมารยาทของการให้สลามโดยนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของท่านเชคที่อธิบายนั่นก็คือเชคซอและบินฟาวซานบินอับดุลละห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์และหนังสือต้นฉบับ ที่มีชื่อว่าบูลูกุลมารอมนั่นเองของท่านเชคอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี รอฮิมะฮุลลอฮ์ก็วันนี้เรามา นำเสนอในหะดีษ ในลำดับที่7นั่นก็คือหะดีษส่วนหนึ่งจากมารยาทของการให้สลามในคราวก่อนเราได้เกริ่นในเรื่องของการสลามความประเสริฐของการสลามและคุณค่าของสิทธิระหว่างพี่น้องด้วยกันวันนี้เราจะเข้าสู่ประเด็น ในรายละเอียดของการสลามโดยมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลิยุซัลลิมิสศอกีรุอะลัลกะบีรวัลมารุอะลัลกออิดวัลกอลีลุอะลัลกะซีรมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษบทนี้ บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและมุสลิมอยู่ใน บันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีรหัสหะดีษ6231และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมในรหัสหะดีษ2160และมีสายรายงานของท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านได้กล่าวใน เสริมในเรื่องของการให้สลามโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวัรรอกิบุอะลัลมาชี หะดีษบทนี้เป็นหะดีษรายงานจากอิหม่ามอัลบุคอรี รหัสหะดีษ6232เรามาดูความหมายของหะดีษบทแรกที่รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จง ให้สลาม นั่นก็คือ เด็กตัวเล็กๆจงให้สลามแก่ผู้ใหญ่ และคนที่เดิน หรือคนที่ผ่านไปผ่านมาจงให้สลามแก่คนที่นั่ง และคนจำนวนน้อย ต้องให้สลามแก่คนจำนวนมากนั่นคือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในสายรายงานของอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีได้กล่าวว่าวะรอกิบุอะลัลมาชีคนที่ขี่ยานพาหนะจงให้สลามแก่คนที่เดินหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่เกี่ยวเนื่องกับหะดีษที่เรานั้นได้เรียนผ่านพ้นในคราวก่อนในตอนที่หนึ่งนั่นก็คือสิทธิระหว่างมุสลิมด้วยกันมีอยู่6ประการ แต่ถ้าหากว่าเราเจาะลึกในสิทธิระหว่างมุสลิมด้วยกันนั้นมีอยู่มากมายผมได้นำเสนอมากกว่า40มากกว่า30กว่าประเด็นอินชาอัลลอฮ์ จะมีหะดีษหลายๆหะดีษที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเหล่านี้แต่วันนี้เรามาดู ในเรื่องของการให้สลามโดยท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้อธิบายว่าส่วนหนึ่งจากสิทธิของมุสลิมด้วยกันนั่นก็คือเมื่อเวลาเจอกันจะต้องให้สลามซึ่งกันและกัน และการให้สลามระหว่างมุสลิมนั้นถือเป็นมารยาทหนึ่งที่อิสลามส่งเสริมให้กระทำเช่นอะไรบ้างเช่นการให้อาหารแก่พี่น้องของเขาเช่นการใช้คำพูดที่สวยงามการละหมาดในยามค่ำคืนในขณะที่มนุษย์นั้นยังหลับไหลวะกุลลุฮามินอัสบาบิดุคูลินญันนะห์สิ่งเหล่านี้การกระทำเหล่านี้ถือเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เข้าสู่สวนสวรรค์ ดังนั้นลองมาดูคำว่าอิฟชาอุสสลามการให้สลามซึ่งกันและกัน หมายถึงนัชรุสสลามบัยนัลมุสลิมีนคือการเผยแผ่หรือการแพร่กระจายคำพูดหรือการส่งต่อคำพูดไปยังพี่น้องมุสลิมด้วยกันลิอันนะฮูยูริซุลมะฮับบะตะวะยูซีลุลวุฮชะ เพราะเนื่องจากการให้สลามนั้นมันจะก่อให้เกิดความรักและการปองดองซึ่งกันและกัน และเป็นการทลายเส้นแบ่งบางๆต่อพี่น้องด้วยกัน ฟะอิซามัรบิกะอะฮัดุนวะลัมยุซัลลิมอะลัยกะลาชักกะอันนะกะตะญิดฟีนัฟซิกะฮะรญันอะลัยฮิบางครั้ง บางคนอาจจะเดินผ่าน ท่านหรือเดินผ่านคนหนึ่งเนี่ยโดยที่คนที่เดินผ่านไม่ให้สลามแก่ท่านเนี่ยท่านคิดยังไงบ้าง แน่นอนอาจจะสะกิดอยู่ในหัวใจของท่าน ว่าทำไมเขาไม่ให้สลาม เพราะอะไรถึงไม่ให้สลามแต่ถ้าหากว่าบุคคลที่เดินผ่านท่านเขาให้สลามแก่ท่านสิ่งเหล่านี้มันก็จะทลายเส้นแบ่งบางๆที่มันสะกิดอยู่ในหัวใจของพี่น้องฮัตตะวะลากานะอะดูวัลละกะวะบัยนะกะวะบัยนะฮูชะฮนะถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคนที่สลามให้แก่ท่านนั้นจะเป็นศัตรูกับท่านก็ตาม มันจะเป็นการ อะไรก็เรียกทลายความบาดหมางซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าจะมีการ ไม่ลงรอยกันในประเด็นต่างๆแต่เมื่อเขาให้สลามบางครั้งอาจจะทำให้สิ่งเหล่านั้น มันเบาบางลง ความบาดหมางซึ่งกันและกันการสู้รบกันการไม่เห็นรอยกัน การไม่ลงรอยกันในประเด็นต่างๆบางครั้งด้วยกับสลามนั้นทำให้เกิดความเป็นมิตรภาพ ฟะอิซาซัลลัมะอะซาลัลลอฮุมาบัยนะกุมามินัชชะฮนะเมื่อใดที่บุคคลหนึ่งสลามแน่นอนอัลลอฮ์ก็จะทำให้ จะเหลารวมระหว่างพวกท่านทั้งสองนั้น ทลายความบาดหมางซึ่งกันและกันด้วยกับการให้สลามเพราะการให้สลามนั้นมีสาระประเด็นมากมายมีฟาวาเอตเขาเรียกว่ามีสาระมากมายที่ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามาเจาะประเด็นคำพูดของท่านนบี นั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงมารยาทของการสลามหมายถึงยุซัลลิมุสซอกีรุอะลัลกะบีร คนที่มีอายุน้อยๆจะต้องให้สลามแก่ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุเยอะ นั่นคือหลักการเดิมของการให้สลามคนที่มีอายุน้อยจะต้องให้สลามแก่คนที่มีอายุเยอะเพื่อที่จะให้เกียรติสร้างความ ปรองดองซึ่งกันและกันสร้างความเป็นมิตรภาพซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้มันคือสิทธิ์ของผู้ใหญ่ที่ควรจะได้รับแก่เด็ก ดังนั้นนี่คือสิทธิ์ในเรื่องของการให้สลาม ด้วยเหตุนี้ ประเด็นของการให้สลาม คนที่มีอายุน้อยจะต้องให้สลามคนที่มีอายุมากแต่ถ้าหากว่าเด็กไม่รู้อิโนอิเน เขาไม่ให้สลามกับผู้ใหญ่ล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำแบบอย่างเอาไว้แล้วเพราะท่านนบีเคยให้สลามแก่เด็กบางครั้งเด็กเนี่ยมันบางคนเนี่ยเด็กไม่รู้อิโนอิเนไม่ให้ความสำคัญกับสลามหรือไม่ก็เด็กอาจจะไป ก็เรียกไป ใจจิตใจจ่อกับสิ่งอื่นอาจจะลืมในเรื่องของสลาม ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ เราก็จะต้องให้สลามแก่เด็กเพื่อที่จะเป็นการสอนเพื่อที่จะเป็นการสะกิดเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้เด็กนั้นได้กระทำตามในอนาคต โดยหะดีษบทนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีรายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ามัรอะลัยนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเคยเดินผ่าน บรรดาเด็กๆวะนะฮนูซิบยานุนในขณะนั้นเนี่ย เรายังเป็นเด็กอยู่ ฟะกอละและท่านนบีได้กล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมยาซิบยาน ท่านนบีได้กล่าวว่า มวลการ ความสันติจงประสบแก่สู่เจ้าทั้งหลายคำว่าอัสสลาม ในคราวก่อน คำว่าอัสสลามมีอยู่สองความหมายความหมายที่หนึ่งก็คือขอให้ความปลอดภัยความสิริมงคลหรือความจำเริญนั้นประสบแก่สู่เจ้าทั้งหลายนั่นคือความหมายที่หนึ่งหรือความหมายที่สองขอให้นามชื่อของอัลลอฮ์นั้นประสบแก่สู่เจ้าทั้งหลายโอ้เด็กตัวน้อยๆอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบานีในหนังสือของท่านอันอาฮะดีษอัลศอฮีฮะห์ของท่านเชคอัลบานีในเล่มที่6หน้าที่ 1090 และในเล่มที่3หน้าที่273ด้วยนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัดเช่นเดียวกันเล่มที่3หน้าที่183ในเรื่องของมารยาทและในหนังสือของอิหม่ามอัลบุคอรีอยู่ในหนังสืออาดาบุลมุฟรอดของอิหม่ามอัลบุคอรี โดยมีหะดีษรายงานจากท่านอานัสบ่งบอกถึงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงอย่างไรก็ตามสิทธิของผู้ใหญ่ที่จะมีต่อเด็กนั้นก็คือการสลามแต่ถ้าหากว่าเด็กไม่รู้อิโนอิเนเราในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่เราสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้สลามแก่เด็กให้สลามแก่เด็กเพื่อเป็นการสอนเพื่อเป็นการสะกิดตักเตือนบางครั้งเนี่ย ผู้ใหญ่ในบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ถึงขั้นว่าเป็นเด็ก บางในกรณีเนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นอาจจะเป็นวัยรุ่น เมื่อเจอผู้ใหญ่บางครั้งวัยรุ่นก็อาจจะเหมือนกับเด็กสภาพเดียวกันคือไม่ให้ความสำคัญกับสลามในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่บางครั้งเราอาจจะให้สลามแก่วัยรุ่นก็เป็นไปได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นการสะกิด ดังนั้นผู้ปกครอง สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องสอนบุตรหลานของท่าน ให้บุตรหลานของท่านติดในเรื่องของสลามเพราะการสลามนั้นถือเป็นสัญลักษณ์หนึ่งหรือเป็นเครื่องหมายหนึ่งที่บ่งบอกถึงการอบรมสั่งสอนลูกของท่านอยู่ในแนวทางอยู่ในจรรยามารยาทของอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกให้กับบุตรหลานของท่านให้กับคนรอบข้างของท่านเพราะการสลามบางครั้ง มันอาจจะหลงลืมบ้าง ดังนั้นคนเราเนี่ยอย่าได้อะไรเขาเรียกอย่าได้ มองในแง่ลบของคนที่ไม่ให้สลามบางครั้งเขาอาจจะยุ่งบางครั้งเขาอาจจะโศกเศร้า ในเราในฐานะที่เรานั้นเป็นมุสลิมถึงแม้ว่าเราจะมีอายุมากกว่าเราก็สมควรที่จะต้องให้สลามแก่คนบางคนที่ไม่ให้สลามเพื่อเป็นการสอน เพราะประเด็นเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในสมัยที่ผมเรียนมาดีนะก็เช่นเดียวกันรุ่นน้องไม่ให้สลามกับรุ่นพี่ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่หนักเหมือนกัน ผมในช่วงที่ผมเรียนอยู่เมืองมะดีนะห์ผมก็แนะนำให้กับรุ่นพี่บอกว่าเราในฐานะรุ่นพี่บางครั้งเนี่ยรุ่นน้องอาจจะเหมือนกับเด็ก เขาอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเขาเรียกความสำคัญกับสลามหรือไม่ก็เขาอาจจะยุ่งเหยิงมีภาระผูกพัน มีอะไรเขาเรียกว่ามีปัญหาในชีวิตของครอบครัวบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องชีวิตเรื่องอะไรบ้างเราในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เนี่ยบางครั้งไม่แปลกที่เรานั้นจะต้องให้สละเพื่อเป็นการสะกิดเพื่อเป็นการสอนนั่นคือคำพูดนั่นคือแบบอย่างของท่านนบีโดยที่ท่านนบีนั้นเป็นผู้ใหญ่ท่านนบีรู้ว่าเด็กบางครั้งอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับการสลาม ในฐานะผู้ใหญ่เราจะต้องให้สลามรุ่นน้อง ให้สลามกับรุ่นพี่รุ่นพี่ให้สลามกับรุ่นน้องอย่างนี้เป็นต้นเพื่อเป็นการสะกิดซึ่งกันและกันในประเด็นต่อมา นั่นก็คือวายุซัลลิมุลมารุอะลัลกออิด คนที่เดินผ่านจะต้องให้สลามกับคน ที่นั่ง หมายถึงยุซัลลิมุลมาชีคนที่ขี่ยานพาหนะคนที่ขี่รถเครื่องคนที่ขี่รถกระบะรถเก๋งจะต้องให้สลามแก่คนที่นั่งหรือคนที่เดิน คนที่ขี่ยานพาหนะหรือคนที่อยู่สูงกว่าให้สลามแก่คนที่นั่งนั่นเองเพราะอาจจะหมายถึงว่าคนที่นั่งนั้นอาจจะอยู่ต่ำกว่าคนที่ขี่ยานพาหนะคนที่ขี่รถเบนซ์คนที่ขี่รถแบบคนที่ขี่รถกระบะอย่างนี้เขาอยู่ ในฐานะที่สูงกว่าอยู่นั่งที่สูงกว่าเราจะต้องให้สลามแก่คนที่นั่งคนที่ต่ำคนที่นอนอย่างนี้เป็นต้นคนที่นั่งให้สลามกับคนที่นอนคนที่เดินผ่านให้สลามกับคนที่นั่งอย่างนี้บรรดานักวิชาการมีอยู่ในหนังสือเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการสลามประการต่อมาวายุซัลลิมุลกอลีลูอาลัลกะซีร คนหมู่น้อยให้สลามแก่คนหมู่มากหรือคนจำนวนน้อย คนสองคนต้องให้สลามแก่คนที่มีจำนวนมาก5คนขึ้นไปมากกว่านั้นวัลกอลีนมินันนาสอาลันกะซีริมินันนาสหมายถึงคนจำนวนน้อย คนหมู่น้อยจะต้องให้สลามแก่คนหมู่มากนั่นก็คือเป็นซุนนะห์หนึ่งหรือเป็นแบบอย่างหนึ่งที่จะต้องส่งเสริมส่วนการรับสลามนั้นถือเป็นวาญิบเหมือนที่เราเคยเรียนผ่านพ้นมาอิซาตะลากอดญะมาอะตุนฟะอินนันญะมาอะกอลีลาตุซัลลิมุอะลันญะมาอะตินกะซีเราะห์ ถ้าหากว่า คนหมู่มากอยู่ในฝูงชนจำนวนมากเมื่อเวลาพบกัน ถ้าหากว่าคนหมู่มากเห็นคนหมู่น้อยเราจะต้องให้สลามใครใครเป็นคนเริ่มก่อนคนหมู่น้อยจะต้องให้สลามแก่คนที่หมู่มากนั่นคือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหลายกรณีที่ท่านนบีนั้น เดินอยู่คนเดียวและเห็นบรรดาสตรีบรรดาผู้หญิงหลายๆคนท่านนบีก็ให้สลามแก่คนหมู่มากในกรณีของสตรีการที่ผู้ชายให้สลามแก่ผู้หญิงบรรดานักวิชาการเขาก็มีประเด็นขัดแย้งกันถ้าหากว่าผู้ชายกับผู้หญิงมาเจอกัน และสองคนนี้สามารถที่จะแต่งงานกันได้เป็นวัยรุ่น ถ้าหากว่าการสลามให้กับผู้หญิงนั้นเป็นฟิตนะห์ ผู้ชายห้ามให้สลามกับผู้หญิง หรือผู้หญิงให้สลามกับผู้ชายถ้าหากว่าพอสลามกันแล้วเนี่ยได้เห็นน้ำเสียงของผู้หญิงหรือผู้ชายได้เห็นน้ำเสียง ผู้ชายได้สลามและเห็นน้ำเสียงของผู้ชายทำให้ผู้หญิงเกิดความเคลิ้มอย่างเนี้ยเป็นฟิตนะห์ก็ไม่อนุญาตให้สลามกับผู้หญิงแต่ในกรณีที่มันไม่เกิดฟิตนะห์ผู้หญิงมีจำนวนมากหลายคน 3-4 คน 4-5 คนผู้ชายก็สามารถที่จะให้สลามแก่ผู้หญิงที่มีจำนวนมากได้เหมือนกันถ้าหากไม่เกิดฟิตนะห์ในประเด็นนี้บรรดานักวิชาการได้เขียนในตำราหนังสือมากมายก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าจะแตกประเด็นก็มีอยู่หลายประเด็นในเรื่องของการให้สลามการสลามเนี่ยถ้าหากว่าเรามาศึกษากันลึกๆแล้วเนี่ยแตกประเด็นมากมายประเด็นต่างๆกับผมเองมีหนังสือในเรื่องของการให้สลามนี่เยอะมากพออ่านยิ่งอ่านยิ่งอ่านยิ่งแตกประเด็นจนกระทั่งตอนนี้ลืมหมดแล้วต้องทบทวนอินชาอัลลอฮ์เป็นการทบทวนซึ่งกันและกันประการต่อมา ใน สำนวนต่อมาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวายุซัลลิมุรรอกิบูอะลัลมาชี คนที่ขี่ยานพาหนะหรือคนที่อยู่บนลาคนที่อยู่บนหลังอูฐหรือคนที่อยู่บนหลังม้าอย่างเนี้ยจะต้องให้สลามแก่คนที่เดิน วะฮาซีมินอาดาบิสสลามสิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของมารยาทของการให้สลามนั่นเองถ้าหากว่ามองตั้งแต่คนที่เดินผ่านให้สลามกับคนที่นั่งและคนที่ขี่ยานพาหนะให้สลามแก่คนที่เดิน จะเห็นได้ว่าคนที่อยู่สูงกว่า จำเป็นจะต้องให้สลามแก่คนที่อยู่ต่ำกว่านั่นคือบรรดานักวิชาการบางส่วนเขาก็แตกประเด็นในเรื่องของการใช้สำนวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือเป็น ส่วนหนึ่งของมารยาทของการให้สลามก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าผู้ปกครองและเด็กกำพร้าได้รับประโยชน์และบุคคลทั่วไปที่ฟังคลิปนี้ก็จะได้รับประโยชน์ในประเด็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์ค่อยเจอกันใหม่ในตอนที่9กับหนังสือในเรื่องของมารยาทก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์